คุยก่อน
โอเคทุกคนเรามาแล้วเราอยู่ตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราออกจากเรือนะ เฮ้ยท่านเกือบตกนะท่าน นี่เราเองทุกคนจำเราได้ไหม เราหน้า
กระโดดให้แม่นด้วยนะ ถ้ากระโดดไม่แม่นตกแน่
ตาเหมือน ตุ๊ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นหัว
เราหน้าตาเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
อัดใหม่แล้วยังเนี่ย
อัดแล้วอัดอยู่เนี่ย
เมื่อกี้ขอ
ก็ก็รักษาหนามา
อัดเป็น อี พีอี
ทำอันนั้นทำ
พีสองก็ได้ตั้งชื่อคลิปอะเอ้ย เฮ้ย
ใครมันยิงเราเนี่ย
อ๋อเพื่อน
เพื่อนเรา
เอกำลังแคปเจอร์
อันนี้เราเล่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ อี พี สองต่อเลย
นี่ไง อี พี สอง
ไม่ อันนี้ อี พี หนึ่งนะ
อี พี สอง ก็ตอนนั้นมันกดสต็อปไปไง
เปล่า อันนั้นเราอัดแบบลืมไงเขาลืม เขาลืมพูดอ่ะ
อ้าวลืมเปิดเนาะ
เออไม่ใช่ลืมเปิด เขาพูดอยู่แหละ แต่ว่า
ลืมเปิดไมโครโฟนหรือเปล่า
เธอมา มาคอมเขาไง ทุกคนไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่เราพูดแล้วสนใจก็ได้นะแต่ว่า
ไม่สน ให้สนใจไปเลย
ก็เมื่อกี้มันเกิดปัญหานิดนึงนะ คือเราจะแบบว่า
ยู ดับเบิลยู มานะ
เฮ้ย อู้ เดี๋ยวเราจะฝึกบังคับอันนี้นะ
โอ้ โห ทำไมตานี้ นะ ฝั่ง ยู เอส เอ มันได้เปรียบเลย มันรู้ขอบหมดแล้ว รู้ว่าสิ่งนี้ต้องทำยังไงแล้วล่ะ
โอเค เราผ่านมาได้ช่องหนึ่งแล้ว
เราควรจะไปสอน
นี่คือเครื่องบินของญี่ปุ่นนะคะทุกคน เราจะสอดแนมจากข้างใต
เฮ้ย
้
มันบอกว่าเพนโกไอ ไอแลนด์เสียจ้าก็คือเราจะไปเป็นองครักษ์ โฟเซ เอ
โอ้
ไอแลนด์
เออแป๊บนึงนะริโมรุพี่เรา
ไอแลนด์
อู้อันนี้คือ Sea Island นะคะ เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้นะ ระวังตกด้วยนะ ท่านริโมรุ จะเรียกรักษาว่าท่านริโมรุนะคะ ป่ะ ขึ้นไปข้างบนเลยนะ จะเรียกพี่เราว่า เอ่อ อะไรดี โอเค เรากระโดดแม่นเพื่อนคนนี้กระโดดน่าจะเก่งอยู่ อู้ตอนนี้นะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ยิงเข้าหากัน รักษาซื้อเครื่องบินได้ไหม
เออซื้อก็ซื้อ
ขับให้หน่อย เราขับไม่เป็น เขาขับไม่เป็น
ซื้อแล้วขับไม่ได้ก็ออกมาไง ชมพูไปแล้วเหรอ
ยางเขาอยู่นี่
เขาให้เขาซื้อให้เนี่ยนะ
เออเดี๋ยวเขาซื้อเองก็ได้มันขับของคนอื่นได้ใช่ปะ
ไม่ได้
เอา เดี๋ยวเขาจะนั่งไป
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องบังคับ
เอ หลักบอมเบอร์
เพราะว่าเขาคือ พวกอะไร พวกข้าศึกแล้ว
เหรอท่านเดี๋ยวเราจะยิงข้าศึกให้ตายด้วยปืนกากกระจอกของเรานะท่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรือเรือแคเรีย
อะไรนะ เรือแคเรียคือเรือโหดเหรอ
แคเรียมันจะมาแคมป์ไง มันจะไปแคมป์เอ้ย มา โอ
เร็วเร็วเร็วยิง
ดู protect area
เรายิงโดนไหมเนี่ย
โอ้โอ้โหอ่า
ยิงยิงยิง
รู้สึกว่าฝั่งเราจะพ่ายแพ้ตรงนี้
ใช่
เฮ้ย
รู้สึกว่าฝั่งเรามันกากยังไงไม่รู้อ่ะ นะเดี๋ยวเราต้องไปที่ใหม่นะ สหรัฐไปแล้วอ้ายตาย ไม่เป็นไรทุกคน
เราต้องไปสอดแนมเรือของมัน
ใช่ อยู่ อาร์แลนซี
ดูท่า
โอ้ตอนนี้นะคะ เรือของเราต้อง จัดการให้ได้เลยจัดการพวกนั้นให้ได้ตกน้ำสิตกน้ำเลย
เฮ้ยมันไปไกลแล้ว
มันตกน้ำแล้วโอเค
โอ้ย
ยิงระเบิดใส่เลยเยี่ยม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 
ไม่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 รีบฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้
ทำไม
เราต้องไป protect เกาะ เกาะ harbor แล้ว ต้องไป protect ท่าเรือแล้วตัวเล็ก
เหรอ อ่ะ จริงเหรอเดี๋ยวเราต้องไป harbor นะคะ แล้วก็ไปใหม่นะเดี๋ยวเราทาริมูรุก่อน
ขอป้อมปืนแรก เฮ้ยขอป้อมปืนแรกโอเคไม่เป็นไรเอาป้อมปืนนี้ก็ได้
รอรอริมูรุนะคะ
มา ไปไหนกัน
อยู่ reset แล้วเนี่ย เราจะไป harbor โอเค ท่านริมูรุอยู่ไหน ข้าจะขับเครื่องบินไปนะ จะดีไหม
เต็มเลยวะน่ะ
อะไรนะ โค้ดนะคะคนนั้นขับตกไปแล้วอ้าว เออคือทำไม่ได้
เฮ้ยแตกโอเคแตกหนึ่งสวยที่สวย
แตกหนึ่งแล้ว
โอเคค่าเครื่องบินได้ลำหนึ่งนะ อ่า ไงก็
โอเคเราสามารถ เราบังคับเครื่องบินได้นะคะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราก็ เฮ้ยเราตายว่ะ ไม่นะเราตาตายอะทุกคน
เฮ้ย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 เรือดำน้ำเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวต้องไปไอแลนด์ซีนะคะ
เรือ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 
เราถึงแล้ว
นี่อย่าไป island ซี
อ้าว
มา island เนี่ย
ไอแลนด์ไหน
harbor เนี่ย
Harbor เหรอท่าน แล้วเราไม่เจอท่านทำไงอะ โอเคไม่เป็นไรนะทุกคน ตอนนี้เราจะพ่ายแพ้แล้ว
เป็นไปตามระเบียบ
ตามระเบียบเซ็ตเขาจนได้ เออ งงเลยไม่นะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะรอดหรือชนะหรือเปล่าเออ โปรดติดตาม